ทำแทมเฮ้ยนี่มันตัวอะไรโอ้ไก่น้อยขี่หลังวัวครับนะว้ายว้ายสิกับมีน้องว้ายประเทศไทยเราเนี่ย เออเพิ่นมีแห้งแล้วว้าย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  <laughs> อ้าวอ้าวโอ้ไม่นะซาร่าไม่ไม่ไม่ตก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 ไม่ตกครับผมไก่น้อยมันไก่น้อยพิเศษครับเลยเจี๊ยบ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  เป็นตะอยากหัวครับโอ้เป็นตะอยากหัวครับผมโอ้ยน้ำตาจะไหลมันมีแห้งเสร็จแล้วครับตัวแม่มันจริงๆโอ้ยผมเคยผมเคยแต่นกเอี้ยงมาขี่หลังควายครับนกนกนี่ไก่น้อยมาขี่หลังวัวโอ้ตกตกโอ้โหครับบาดเจ็บสาหัสแล้วครับตกโอ้โหตัวตัวเจ็บเนี่ย เหลือตัวนึงครับเหลือตัวนึง ขึ้นมาขึ้นมามันอ่ามันหยอกหยอกกันครับอ่าขึ้นไปโอ้นี่เรามาปีนเขาดีกว่าซาร่านะครับใหญ่ตอกตอกตอกครับ อ๋อดูครับดูจิ๊บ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 อันนี้มันสิซื้อผมตั้งซื้อมันลิปก็ออยครับผมนี่ลิปก็ออยครับนี่อยู่ไหนจะลิปจะออยเป็นไดครับผมนี่ น่ารักจะบอกให้เชียวครับผมนั่นละนั่นละละ เอาตกได้สู นี่ครับผมผมว่าผมว่ามันน่ารักไปพักที่น่ารักนะเนาะ อืมเอ้ยอะไรนี่โอ้ไม่นะซาร่ามันใหญ่เบิ่มเทิมเลย <laughs> นี่เขาโอ้นะตาครับไปตานี่ไม่ได้เดี๋ยวผมเบิ่งหนานี่ไอ้มวนน้อยครับไอ้มวนน้อยผมเรียนสมัยน้อยนะครับออกมาตั้งแต่แรกครับจะว่าปานนี้แล้วท่านได้ขายเทียอยู่ ตกหรอนะครับนั่นนั่น ไก่น้อยขี่หลังวัวครับผมนั่นน่ะมันจะส้นผมครับตอนนี้เดี๋ยวก็หลังแหวนเลยนะ นะครับนั่นนั่น ผมสิปล่อยไปจะเข้านะครับปล่อยไปไหนเดี๋ยวจานงัวมันตกมางัวสิเหยียบมันครับ นี่นี่นี่ใจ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 โอเคครับผมแค่นี้นะจ๊ะผู้สาวสำน้อย